อันนี้เป็นเส้นทางสายเก่านะฮะ เมื่อห้าปีผมก็เดินเส้นทางนี้นะฮะ แต่เดี๋ยวนี้เขาทำใหม่เป็นสะพานไม้นะฮะ เดินง่ายขึ้นเยอะ ในช่วงต้นนี่ผมต้องรีบเดินครับ เพราะว่าคนเยอะมาก แล้วคนจีนก็เดินช้า ก็รีบตอนนี้ค่อยชั่วขึ้นเยอะ คนน้อยลงนะครับ
哦哦哦哦，算了啊。嗯，我是的，我们做的啊。好的，好的。
และ ในระหว่างทางก็เจอเจอวิวที่สวยงามแบบนี้ครับ จุดหมายผมก็คือ เห็น เขาข้างบนไหมฮะสีขาวๆนั่นแหละฮะคือ ที่ตั้งของทะเลสาบห้าสี เห็นเห็นเกล็ดน้ำแข็งเกาะที่ไม้ไหมครับ สวยมากเลย ในระหว่างทางก็จะเจอน้ำตกน้ำตกด้วยนะฮะ ผม <coughs> ผมเดินมาถึงทะเลสาบอันแรกแล้วนะฮะ ก็ต้องผ่านกระได มาสัก สามสี่ช่วงนะฮะก็เหนื่อยเอาการ แต่สังเกตได้ว่าตอนนี้คนน้อยลงเยอะเลยฮะหลังจาก ผ่านสะพานที่ชันๆมานะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่าเส้นทางที่ผ่านมา ตอนนี้เห็นไหมฮะ คนน้อยลงเยอะเลย ตรงนี้ สี่พันสองร้อย เมตรฮะตรงนี้
你来一张，我给你拍一张大。
ตอนนี้ก็จะเป็นทางเดินที่เป็นกรวดนะฮะ ทางเดินที่เป็น เอ่อไม้แผ่นก็จะหมดไปละ จะเหลือ ทางกรวดให้เดินนะฮะ ไม้ trekking นี่ trekking pole นี่ช่วยได้เยอะนะฮะ เส้นทางช่วง หลังมานี่ก็จะโหดหน่อยนะฮะ เดินขึ้นเนิน ตลอด วิวสวยนะฮะวิวสวย <laughs> คนปีนขาอ่อนนะสะดุดเลยฮะ ผมก็ขาอ่อนนะฮะเนี่ย เจอทาง กระได ต้องค่อยๆเดินฮะค่อยๆค่อยๆขึ้น ตาม ตามจังหวะ ช่วงกระไดช่วงนี้นะฮะที่เราจะเจอกระไดเยอะๆนี่นะเป็นสุดโหดนะฮะตรงนี้ ทดสอบความ ว่าเราจะมีจิตใจแน่วแน่หรือเปล่าตรงนี้นะฮะเหนื่อยน่าดู ไปต่อครับ เราเดินมาถึง จุดพักแรกนะฮะ จุดชมวิว อันแรก
他们他们上来了，他们在上面，就是呃，已经到那个饭点，然后就是用餐嘛。
不行，现在用的。
在这儿吃的东西。
哦，我们上，他们他们上他们上
เส้นทางเดินขึ้นต่อครับ
要上你等他们。
啊，就最最难的这一段，这个有个。
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะเส้นทางเก่าเมื่อห้าปีที่แล้วเป็นเป็นยังไงนะฮะสภาพที่ต้องเดินขึ้นมาเป็นเป็นแบบนี้นะฮะเนี่ย เห็นไหมครับ เดินยากมาก เนี่ยเป็นเส้นทางเก่า เดินเดินมาถึง ผาหินอันนี้ฮะ ก็ยังไม่ได้ถึงจุดที่ต้องเป็นทางแยกฮะ ทางแยกต้องเดินไปไกลพอสมควร ตอนนี้หอบแล้วเนี่ย ตอนนี้เดินถึง กระไดที่เป็นเหล็กนะฮะ จะเห็นว่าจะมีทางขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็วิ่งวิ่งเนี่ย จะเห็นโคมไฟนั้นนะฮะ โคมไฟไกลๆตรงนี้นะฮะ นั่นแหละครับเป็นทางแยก ระหว่างระหว่างคนที่จะ <coughs> เดินไปทะเลสาบน้ำนมหรือจะ เดินไปทะเลสาบ ห้าสี่นะฮะ โอ้โห จากจุดนี้ไปเนี่ย หมดแรงเลยครับเนี่ย นี่เป็นเส้นทางที่เดินขึ้นกระไดมานะฮะเนี่ย ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นนี่เสร็จก็ ขึ้นต่อ จูนถึงแล้ว ยังไงต้องคือเดิน trekking เดินด้วยด้วยใจ โอ้ เดินมาถึงสักทีนะฮะเนี่ย ถึงนี่คือถึงทางแยก ระหว่างไป ทะเลสาบห้าสีนี่ฮะ ถ้าไปทะเลสาบห้าสีต้องไปทางขวา ขึ้นเนินไปนะ เห็นกระไดไม้ ขึ้นไปนู่น ขึ้นไปนู่น From Thailand ถึงจุดที่จะเป็นทางแยกกันนะฮะที่ทางฝั่งซ้ายนี่นะครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็จะไป ทะเลสาบน้ำนมนะฮะทางซ้าย อันนี้ก็เป็นที่ที่พักนะฮะอันนี้ฮะเป็นจุดทางแยก อันนี้คือเส้นทางที่เดิน เดินขึ้นมานะฮะ ส่วน ส่วนเส้นทางนี้ คือไปทะเลสาบห้าสี ผมก็ไม่รู้นะฮะว่าจะถึงไหม อ่ะตอนนี้เวลาเที่ยง แปดนาทีนะฮะ ผมออกจากที่ ตรงทุ่งหญ้า ลู่เหยาเนี่ย ก็ ประมาณสิบโมงก็สองชั่วโมงครับมาถึงที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมีเวลาอีกประมาณสองชั่วโมงที่จะเดินขึ้น แล้วก็กลับ อีก สามชั่วโมงนะฮะ คือหมายถึงว่าอีกสองชั่วโมงจากตรงนี้นะฮะ ขึ้นไป ความสูงก็คือ หนึ่งกิโลเมตรนะจากตรงนี้ ผมผมก็ไม่รู้นะฮะจะ ทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยๆทำไป ผมก็ค่อยๆเดินขึ้นมานะสักพักหนึ่ง เหนื่อยน่าดูเหมือนกันฮะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เพิ่งขึ้นมาได้นิดเดียวเองนะเนี่ย แต่มันชันนะฮะชันมากเลย นี่ก็ขึ้นมาสักพักใหญ่ๆนะฮะ ได้ประมาณสัก ยี่สิบห้านาที ก็มาถึงจุดนี้นะฮะ อันนี้ทางที่จะขึ้นไปข้างบนนะฮะ ส่วนนี้คือ เส้นทางลง ที่ผมขึ้นมาเนี่ย นะ ไปนี่ไปนี่ ลงมานี่ลงมานี่ ลงมานี่ ลงมานี่ลงลงมานี่ฮะ ถึงจุด ทางแยก นะฮะตรงนี้ โอ้ยจะตาย ผมเดินไปถึงจุด viewpoint นะฮะ ในระหว่างทาง ที่ไปทะเลสาบห้าสี นะ นี่ก็เส้นเส้นทางที่เดินขึ้น เราต้องเดินขึ้น บันไดขึ้นไปนู่น ขึ้นไปบนอีกครับ ก็หวังว่า ได้สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีครับตอนนี้ อีก สี่ร้อยห้าสิบเมตรนะฮะถึง ทะเลสาบห้าสี โอ้ย เหนื่อยมากฮะทีนี้ วิวก็อลังการ
老子最棒，天下就是我第一。哎，
คนกลัวความสูงนี่ผมไม่แนะนำนะ ด้าน บนนี้นะฮะทางเดินที่จะเหลืออีก สี่ร้อยห้าสิบ เมตรเนี่ย อาจเห็นเป็นทางเรียบๆนะ แต่ลมแรงมากหนาวมากครับตอนนี้หูเย็นหูหูชาแล้วฮะตอนนี้ ถ้า จะมาเดินที่นี่ต้องเตรียมหมวกดีๆนะ ลมฟิวๆเลยฮะ โอ้ย ยิ่งหนาวกันใหญ่ครับตอนตอนนี้ อีกประมาณสักร้อยเมตรก็ถึงแล้วฮะตอนนี้ จุดชมวิวก็อยู่ด้านบนเนี่ยนะฮะ ส่วนด้าน ซ้ายมือนะฮะเดี๋ยวผมถ่ายชัดๆอีกทีก็คือทะเลสาบ เอ่อ น้ำนมนะฮะ เราเดินมาถึง จุดชมวิวฮะของทะเลสาบห้าสีนะฮะ โอ้ย โอ้ย นี่ฮะ เนี่ย ทะเลสาบห้าสี สวย สุดยอดครับ ผมมาถึงที่นี่ เที่ยงห้าสิบสี่นาที ผมใช้เวลาจาก ทางแยก ที่ ขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งกิโลเมตรนะฮะ ก็ใช้เวลาสี่สิบห้านาที โอ้สวยจังเลย ผม อยากจะเดินถ่ายรูป ข้างล่างนั่นเหมือนกันนะแต่เหนื่อยฮะ <laughs> นี่จะหมดแรงฮะนี่เหนื่อยเหนื่อยมากเลยเนี่ย อืม สวยจังเลย โอ้จะไปดีไหมเนี่ย แรงก็หมด อืม เดี๋ยว ลงตรงนี้ดีกว่า ลงตรงนี้เอาแค่นี้ลงได้แค่ไหนก็แค่นี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา ให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนดู ชัดที่สุดแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมก็ลงทางนี้ละทาง ทางภูเขาเนี่ย เอาละครับวันนี้ โอ้ทะเลสาบห้าสี ผมก็ลงได้แค่นี้นะฮะเพราะว่าตรงนี้ก็ ลงไม่ได้แล้ว ลงไปก็ขึ้นมาลำบากแน่ ครับ เพื่อนๆชมนะฮะความสวยงาม โอ้สวยจริงๆน้ำใสจังเลย ผมอยากจะนั่งอยู่ตรงนี้สัก ชั่วโมงหนึ่งเลยนะเนี่ยถ้ามันไม่หนาวตายก่อน โอ้ย สวยมากครับ เดี๋ยวถ่ายรอบๆให้ดูนะ เนี่ยฮะเนินเนี่ยเดี๋ยวผมต้องปีนกลับขึ้นไปฮะเนี่ย ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า เนี่ยฮะที่ปีนลงมากี้นี่ฮะจุดชมวิวตรงนั้น ถ่ายให้ครบนะฮะสามร้อยหกสิบองศา โอ้แต่น้ำใสจังสวยมากเลยครับ โอ้ย เป็นบุญวาสนาของเราจริงๆได้มาที่นี่ สวยจริงๆครับ ตรง ทะเลสาบไกลๆนั่นนะก็คือ ทะเลสาบน้ำนมนะฮะ แต่ผมคง ไม่เดินไปแล้วฮะไม่ไหว <laughs> สวยสวยเหมือนกันครับ ผมลงมาถึงจุด ตรงสามแยกนั่นนะฮะที่จะอันนี้เดินที่คนเขาเดินไปเนี่ยก็คือทะเลสาบน้ำนมนะฮะ ผมเพิ่งลงมาจากทางขวามือ เผอิญจะมานั่งคอยตรงนี้เพราะว่า ภรรยาผมเนี่ย เดินไปทะเลสาบน้ำนมนะฮะโอ้เก่งมากผมก็นึกไม่ถึงว่าแกจะทำได้ ทีนี้โทรศัพท์คุยกันนะฮะว่าผมอยู่ที่ทะเลสาบเอ่อห้าสีเอ่อ เธอโทรมาจากทะเลสาบน้ำนมโอ้สุดยอดนะฮะกำลังคอยคอยเขา จุดนัดพบวันนี้ฮะตรง ตรงทางแยกพอดี เดี๋ยวจะคอยรับเขา เอาละครับ ภรรยาผมมาละมาละโอ้สุดยอดมากเดี๋ยวต้องเดินไปรับเพราะผมก็ไม่คาดคิดว่า เธอจะสามารถเดินเดินคนเดียวนะฮะ ว่าไปที่ทะเลสาบน้ำนมด้วย เก่งจริงๆเลย โอ้โห ทำได้ยังไงเนี่ยคนเดียว <laughs> สุดยอด สุดยอด สุดยอด
โอ้ย
โอ้ แล้วคนอื่นไปไหนหมดอ่ะ
นั่นไงขึ้นมา
โอ้ไม่มีใครเลย
นั่นไงเพิ่งมีคู่คู่นั้นอ่ะ
เหรอ
เขา เพิ่งจะสวนไปเนี่ยเพิ่งมาสวนตรงเนี้ยเพิ่งสวนไปเมื่อกี้เนี่ย
โอ้
ก็เลยบอกว่าอีกไกลเลยถ้าคุณไม่ทำเวลา
สุดยอดเลยเพื่อน เดี๋ยวผมจะ ส่งรูปให้ดูนะฮะ แต่รูปผมกับภรรยาที่ไป ทะเลสาบห้าสีแล้วก็ทะเลสาบน้ำนมเนี่ยคงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าผมก็เดินคนเดียวภรรยาก็เดินคนเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้น คงถ่ายภาพไม่ค่อยสวย แต่ภาพที่เป็นวิวนะฮะ โดยที่ไม่โดยที่ไม่มีผมแล้วก็ภรรยาเนี่ยก็จะ พอดูได้หน่อยนะฮะ ก็ ก็ ผมก็ดีใจฮะ โอ้ ทั้งผมทั้งภรรยาทำ โปรเจกต์นี้สำเร็จได้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ผมก็นำเพื่อนๆมา ถึงทะเลสาบห้าสีแล้วนะฮะ เอ่อผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้อาจจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจนะฮะ ให้ คนท่องเที่ยวกันมากขึ้นนะฮะ แล้วก็วิวธรรมชาติสวยงามนะฮะ ก็จะหาดูได้ก็ตาม เขาตามอุทยานนะฮะ ตามป่าไม้นะฮะ ก็สวยงามมากนะฮะ อย่างผมเองเนี่ย ก็อายุหกสิบแปดแล้ว ก็ ยังพยายามเดินมาถึงทะเลสาบห้าสีนะฮะ ซึ่ง ผมเคยทำมาแล้ว เมื่อห้าปีก่อนนะฮะ ตอนอายุหกสิบสาม ก็ ที่มาเดินครั้งนี้ก็ อยากจะ ดูซิว่า ร่างกายเรา ยังฟิตพอที่จะเดินขึ้นไหวไหมนะฮะ ผมก็บอกตรงๆเลยว่าเหนื่อยขึ้นเยอะ แล้วก็ เสร็จแล้วเนี่ย สมัยก่อนจะ ใช้เวลาน้อยกว่านี้ นี่ผมใช้เวลาทั้งหมด สามชั่วโมงเต็มพอดีเลยฮะ จาก ทุ่งหญ้านะฮะ แล้วก็เดินมาถึงที่นี่ นะฮะก็ ก็เหนื่อยน่าดูฮะเหนื่อยกว่าสมัยก่อน เพิ่มขึ้นประมาณสัก ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้ ห้าปีผ่านไป <laughs> แต่ก็ภูมิใจฮะที่อายุปูนนี้แล้วก็ยัง สามารถทำได้ก็ผมก็ happy แล้วฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะมี ข้อมูล หรือให้ เพื่อนๆถ้าจะมาที่ทะเลสาบห้าสีเนี่ย ก็อาจจะใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับขอบคุณครับ